สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูพิมพ์อีกแล้วนะคะค่ะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะเรื่องพีระมิดกรวยและทรงกลมนะคะวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาศึกษาการหาปริมาตรของกรวยนะคะและนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มบทเรียนกันเลยนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะนักเรียนจะสามารถหาปริมาตรของกรวยได้นะคะและสามารถนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ค่ะ ในทางคณิตศาสตร์นะคะ รูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นรูปวงกลม มียอดแหลมที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน และเส้นที่ต่อระหว่างที่เป็นยอดแหลมและจุดใดๆบนขอบของฐาน เป็นส่วนของเส้นตรง เราเรียกว่ากรวยนั่นเองค่ะ โดยสูตรการหาปริมาตรของกรวยก็มีดังนี้นะคะ ปริมาตรของกรวยนะคะ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวย และ h แทนความสูงของกรวยนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะนำความรู้เรื่องการหาปริมาตรของกรวยนะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหาค่ะ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ค่ะ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า นาฬิกาทรายอันหนึ่งมีลักษณะเป็นกรวยสองอันที่มียอดแหลมเชื่อมต่อกัน โดยมีทรายบรรจุอยู่ดังรูป จงหาว่าทรายนาฬิกาทรายนี้มีปริมาตรเป็นเท่าไหร่นะคะ ค่ะ วิธีทำค่ะ จากรูปนะคะ นักเรียนจะพบว่าทรายในนาฬิกาทรายนะคะ มีลักษณะเป็นกรวยที่มีรัศมียาว สิบส่วนสอง เท่ากับ ห้า มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ เพราะว่าจากรูปเนี่ยเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางของทรายที่อยู่ในนาฬิกาทรายนะคะ มีค่าเท่ากับ สิบ มิลลิเมตร ซึ่งรัศมีนะคะ ก็จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง เราจึงได้ว่ารัศมีเท่ากับ สิบส่วนสอง ก็คือ ห้า มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ และให้ความสูงมาเท่ากับ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ ค่ะ เนื่องจากปริมาตรของกรวยนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวยนะคะ และ h แทนความสูงของกรวย ค่ะ ดังนั้นปริมาตรของทรายนาฬิกาทรายนะคะ จะมีค่าประมาณ อ่า การที่เราใช้ค่าประมาณโดยที่เราไม่ใช้เท่ากับนะคะ ก็เพราะว่าเราจะแทนค่าพายประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ ดังนั้นปริมาตรของทรายนาฬิกาทรายจึงเป็นค่าประมาณนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็มีค่าประมาณเศษหนึ่งส่วนสามคูณ สามจุดหนึ่งสี่ ก็คือค่าพายนะคะ คูณ ห้ายกกำลังสอง ก็คือรัศมีนั่นเองค่ะ และคูณ ยี่สิบสี่ นั่นคือความสูงของทรายนาฬิกาทรายนะคะ ค่ะ คราวนี้วิธีการทำนะคะ เราก็จะทำการตัดทอนเลขก่อนเนาะ โดยนำสามนะคะ ตัดกับ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือได้ แปด นั่นเองค่ะ และเราก็คำนวณหาปริมาตรนะคะ โดยนำหนึ่งคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้ายกกำลังสอง และคูณ แปด นะคะ เราก็จะได้ค่าปริมาตรของทรายนาฬิกาทรายเนี่ย ประมาณ หกร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์มิลลิเมตรนะคะ นั่นคือทรายนาฬิกาทรายนะคะ มีปริมาตรประมาณ หกร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ มีอยู่ว่า กรวยใบตองขนาดเท่าๆกันจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน ใส่ขนมกล้วยได้ปริมาตรรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร และกรวยใบตองสูง เจ็ด เซนติเมตร จงหาว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานของกรวยแต่ละอันจะยาวเท่าใดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นรูปของกรวยใบตองนะคะ ที่เรามาใส่ขนมกล้วยนั่นเองค่ะ วิธีทำนะคะ ในโจทย์เนี่ยเขาให้กรวยใบตอง หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนะคะ ใส่ขนมกล้วยได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นกรวยใบตองหนึ่งอันเนี่ยก็จะใส่ขนมกล้วยได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ และเนื่องจากนะคะ ปริมาตรของกรวยเนี่ยมีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h นะคะ เมื่อ r แทนรัศมีฐานของกรวย และ h แทนความสูงของกรวยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่าประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ คูณค่าพายก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ r กำลังสอง และคูณ เจ็ด นั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะ เราก็จะหาค่า r ก่อนนะคะ เมื่อเราหาค่า r ได้นะคะ เราก็จะสามารถหาเส้นผ่านศูนย์กลางได้นั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็จะทำการนำเจ็ดนะคะ ตัดกับเจ็ดก่อนเนาะ เพราะว่ามันตัดกันได้ลงตัวนะคะ ค่ะ และเราก็จะทำการนำสามคูณทั้งสมการนะคะ แล้วก็เอา ยี่สิบสอง หารทั้งสมการก็จะได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ คูณสาม หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ ยี่สิบสอง นะคะ อ่ะ เราก็ทำการตัดทอนก่อนนะคะ โดย หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับ ยี่สิบสอง เนี่ย ก็คือมีเลข สิบเอ็ด เนี่ยหารลงตัวนะคะ เราก็จะได้สองนะคะ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หาร สิบเอ็ด ก็ได้ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ และ สาม กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เราก็สามารถนำแม่สามหรือเลขสามเนี่ย ตัดทอนได้นะคะ ก็คือ สาม หาร สาม ได้ หนึ่ง นะคะ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร สาม ก็ได้ ห้าสิบ นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ ในตัวส่วนเนี่ยก็คือ ห้าสิบ คูณ สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ค่ะ ดังนั้น หนึ่งร้อย เนี่ยก็สามารถตัดกับ หนึ่งร้อย ด้านบนได้นะคะ ก็ หนึ่งร้อย ตัด หนึ่งร้อย ไปเลยนะคะ ก็จะเหลือแค่ หนึ่ง นั่นเองค่ะ นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ค่า r กำลังสองนะคะ มีค่าประมาณ หนึ่ง นั่นเองค่ะ r เดียวนะคะ ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่ง นะคะ ค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยก็จะมีค่าเป็น สอง เท่าของรัศมีนะคะ ดังนั้นนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของฐานกรวยแต่ละอันจะยาวประมาณ สอง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโจทย์ปัญหานะคะเกี่ยวกับ ปริมาตรของกรวยนะคะ โดยเราสามารถนำความรู้เรื่องการหาปริมาตรของกรวยเนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาได้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีคำถามชวนคิดนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองคิดดูนะคะ โดยคำถามมีอยู่ว่า นักเรียนสามารถสร้างกรวยนะคะ ให้มีปริมาตร หนึ่งพันยี่สิบสี่ พายลูกบาศก์เซนติเมตร ที่แตกต่างกันสองแบบได้อย่างไร นะคะอ่ะนักเรียนสามารถ กดหยุดคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อลองไปหาคำตอบก่อนได้นะคะ และกด play นะคะ เพื่อมาดูแนวคิดของคุณครูนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยสามารถ หาคำตอบได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ ค่ะ เฉลยชวนคิดนะคะ ค่ะจากคำถามมีอยู่ว่านักเรียนสามารถสร้างกรวยให้มีปริมาตร หนึ่งพันยี่สิบสี่ พายลูกบาศก์เซนติเมตร ที่แตกต่างกันสองแบบได้อย่างไรนะคะ ค่ะแนวคิดนะคะก็คือจากคำถามนี้เนี่ยคำตอบเนี่ยมีได้หลากหลายเลยนะคะ แต่เรามาลองมาดูแนวคิดกันดูนะ อ่ะ จากสูตรนะคะ ปริมาตรของกรวยเนี่ยมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนะคะ เราจะเห็นได้ว่าปริมาตรของกรวยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสององค์ประกอบนะคะ ก็คือพื้นที่ฐานกับความสูงนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็อาจพิจารณาความสูงที่เป็นไปได้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณหารัศมีของฐานได้ดังตัวอย่างคำตอบต่อไปนี้นะคะ ค่ะ จากโจทย์นะคะ ปริมาตรของกรวยเนี่ยเขากำหนดมาให้มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ พายลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ และจากสูตรการหาปริมาตรของกรวยก็คือเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนะคะ เราก็จะได้ว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ พายนะคะ มีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ พาย r กำลังสอง h นะคะ เมื่อ r แทนรัศมีของฐานของกรวยนะคะ และ h แทนความสูงของกรวย ค่ะ เราก็จัดรูปสมการใหม่เนาะ โดยพายเนี่ยสามารถตัดกับพายได้นะคะ หรือนำพายมาหารทั้งสมการเนาะ ค่ะ และนำสามมาคูณทั้งสมการเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อกำจัดตัวส่วนสามออกไปใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า สาม คูณด้วยสองยกกำลังสิบ สองยกกำลังสิบนี้นะคะ แล้วก็คือเราจะ แปลง หนึ่งพันยี่สิบสี่ เนี่ยให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะ ซึ่งก็สามารถแปลงได้เป็นสองยกกำลังสิบนั่นเองค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ r กำลังสอง h นะคะ ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะดู ค่าของ r กำลังสอง h นะคะ ก็คือมีค่าเท่ากับสามคูณสองยกกำลังสิบนะคะ ค่ะ เราก็สามารถ หากรวยแบบที่หนึ่งได้นะคะ โดยเรากำหนดความสูงของกรวยนะคะ ให้เท่ากับสามเซนติเมตรค่ะ ความสูงของกรวยนี้ก็คือเรากำหนดเป็นเลขอะไรก็ได้นะคะ โดยครูกำหนดให้เท่ากับสามนั่นเองค่ะ ค่ะ นั่นคือสามคูณสองยกกำลังสิบจะมีค่าเท่ากับ r กำลังสองคูณสามนั่นเองก็คือเราแทน h เป็นสามไปเลยนะคะ ค่ะ เราก็นำสามนะคะ หารทั้งสมการนะคะ เราก็จะได้ r กำลังสองเท่ากับสองยกกำลังสิบนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จัดรูปสมการใหม่นะคะ เราจะได้เป็น r ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับสองยกกำลังยกกำลังห้านะคะ และยกกำลังสองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ r เดียวเนี่ย มีค่าเท่ากับสองยกกำลังห้านั่นเองค่ะ ซึ่งสองยกกำลังห้าก็คือสองคูณกันห้าครั้งก็จะมีค่าเท่ากับสามสิบสองนะคะ ดังนั้นกรวยแบบที่หนึ่งจะสูงสามเซนติเมตรและฐานมีรัศมีสามสิบสองเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสร้างกรวยแบบที่สองกันนะคะ โดยเรากำหนดความสูงของกรวยเท่ากับสิบสองเซนติเมตรค่ะ นั่นคือสามคูณสองยกกำลังสิบนะคะ มีค่าเท่ากับ r กำลังสองคูณสิบสองนั่นเองค่ะ โดยเราแทน h เท่ากับสิบสองไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำสามนะคะ หารทั้งสมการ จะได้เป็นสองยกกำลังสิบมีค่าเท่ากับ r กำลังสองคูณสี่นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะแปลงสี่นะคะ ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็คือสองยกกำลังสองนะคะ เราก็ได้เป็นสองยกกำลังสิบเท่ากับ r ยกกำลังสองคูณด้วยสองยกกำลังสองนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาหาค่า r ยกกำลังสองกันนะคะ โดยการนำสองยกกำลังสองเนี่ยหารทั้งสมการค่ะ เราก็จะได้เป็นสองยกกำลังสิบหารด้วยสองยกกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสองนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังนะคะ โดยเลขยกกำลังเนี่ยมีสมบัติของเลขยกกำลังอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ถ้าเลขยกกำลังนะคะ มีฐานเหมือนกันหารกันเนี่ย เราสามารถนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยนะคะ ก็คือเราจะนำสิบลบสองนะคะ ก็จะเหลือแปดนั่นเอง ดังนั้น r กำลังสองของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับสองยกกำลังแปดนั่นเองค่ะ เราก็ได้ r เดียวเท่ากับสองยกกำลังสี่นะคะสองยกกำลังสี่ก็คือสองคูณกันสี่ครั้ง ก็มีค่าเท่ากับสิบหกนั่นเองค่ะ ดังนั้นกรวยแบบที่สองจะสูงสิบสองเซนติเมตรนะคะ และฐานมีรัศมีสิบหกเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนลองไปสร้างกรวยแบบอื่นๆดูเนาะ โดยให้มีความสูงแตกต่างจากครูได้นะคะ ซึ่งนักเรียนลองศึกษาดูซิว่าถ้าสูงเท่านี้รัศมีจะยาวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดหนึ่งข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำนะว่าเราสามารถหาคำตอบได้หรือไม่นะคะ จากการที่เราศึกษามาแล้วข้างต้นเนี่ย เราสามารถนำมาใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างไรนะคะ ค่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า กระโจมของชาวอินเดียนแดงเผ่าหนึ่งนะคะ มีลักษณะเป็นกรวยสูง สามจุดสองห้า เมตร ฐานของกระโจมมีรัศมียาว หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร โจทย์ถามว่าปริมาตรของอากาศภายในกระโจมมีอยู่ประมาณเท่าใดใช่ไหมคะอ่ะ จากรูปนะคะนี่คือกระโจมของชาวอินเดียนแดงเห็นไหมคะว่า กระโจมของเขาเนี่ยจะมีรูปเป็นทรงกรวยนะคะค่ะ จากโจทย์เนี่ยเขาให้ความสูงมาแล้วถูกต้องไหมและให้ R มาแล้วก็คือรัศมีมาแล้วนะคะ วิธีทำนะคะเนื่องจากกระโจมมีลักษณะเป็นกรวยสูง สามจุดสองห้า เมตรและฐานของกระโจมมีรัศมียาว หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรนะคะ จากสูตรปริมาตรของกรวยนะคะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h นะคะเมื่อ r แทนรัศมีฐานของกรวยนะคะและ h แทนความสูงของกรวยนะคะ เราก็จะได้ปริมาตรของอากาศภายในกระโจมมีค่าประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามคูณ สามจุดหนึ่งสี่ ก็คือค่าพายนะคะ คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กำลังสองก็คือค่า r กำลังสองและคูณความสูงก็คือ สามจุดสองห้า นะคะ เราก็เมื่อคำนวณแล้วเนี่ยเราก็จะได้ปริมาตรของอากาศภายในกระโจมเนี่ยมีค่าประมาณ สิบจุดสี่สอง ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะโจทย์การแก้ปัญหานะคะโดยใช้ความรู้เรื่องปริมาตรของกรวยมาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ค่ะ เพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะแล้วก็เป็นการทบทวนทบทวนความรู้ของนักเรียนไปด้วยเนี่ยคุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนได้ลองคิดลองทำกันสองข้อนะคะ โดยข้อหนึ่งนะคะโจทย์มีอยู่ว่าเทียนไขแฟนตาซีสองแบบแบบแรกทำเป็นทรงกระบอกมีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาวสามเซนติเมตรและสูงห้าเซนติเมตร อีกแบบทำเป็นกรวยสูงหกเซนติเมตรและมีรัศมีของฐานยาวสองเซนติเมตรนักเรียนคิดว่าเทียนไขแบบใดใช้เนื้อเทียนมากกว่าและมากกว่ากันเท่าใดนะคะอ่าเดี๋ยวครูจะแนะนำวิธีการทำนิดนึงเนาะอ่ะ จากโจทย์เนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นได้ว่ามีเทียนสองแบบใช่ไหมคะก็คือแบบแรกเป็นทรงกระบอกและอีกแบบเป็นทรงกรวยนะคะ เขาถามว่าแบบใดใช้เทียนมากกว่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องไปหาปริมาตรของเทียนไขทั้งสองแบบ นะคะโดยแบบแรกเป็นทรงกระบอกนักเรียนก็ต้องไปใช้ความรู้เรื่อง ปริมาตรของทรงกระบอกซึ่งนักเรียนเรียนมาแล้วในระดับชั้นม สอง นะคะในการหาคำตอบนะคะและอีกแบบหนึ่งเป็นทรงกรวยเราก็สามารถใช้สูตรการหาปริมาตรของทรงกรวยนะคะในการ หาปริมาตรของเทียนไขอีกแบบหนึ่งได้นะคะและนักเรียนก็นำมาเปรียบเทียบกันว่าแบบใดนะคะมี แบบใดนะคะใช้เนื้อเทียนมากกว่ากันนะคะและข้อสองนะคะ ยอดของสถูปวีรชน ที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะคะมีลักษณะเป็นกรวยกวงโดยมีความสูงภายใน เก้า เมตรและเส้นผ่านศูนย์กลางภายในของฐานยาว สอง เมตร จงหาว่าอากาศในยอดของสถูปวีรชนนี้มีปริมาตรเท่าใดนะคะ ค่ะ ข้อสองเนี่ยนักเรียนก็สามารถใช้ความรู้เรื่องปริมาตรของกรวยในการหาคำตอบได้เลยนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะว่าในโจทย์เนี่ยยังไม่ได้ให้รัศมีมานะคะ เขาให้แค่เส้นผ่านศูนย์กลางมานะคะ นักเรียนต้องหารัศมีก่อนนะคะ แล้วก็ไปคำนวณหาค่า ปริมาตรของกรวยต่อนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนสามารถหาปริมาตรของกรวยและนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดที่ครูมอบหมายให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ